กันว่า คีย์เวิร์ดข้อที่หกของเราคืออะไร อ่า ข้อที่หกของเราก็คือคำว่า Keto Diet นั่นเอง อ่า Keto Diet ก็ต้องบอกว่าเป็นคำที่ หลายๆคนนะครับ ก็คงจะเคยคุ้นกันได้ดีนะครับ คุ้นหูกันดี แล้วก็มีได้การอ่านข้อมูล การชินต่างๆมากมายนะครับ คำว่า Keto Diet นะครับ มาจากคำว่า Ketogenic Diet นะ มีที่มาจากการที่เราปรับรูปแบบ อาหารนะครับ หรือว่าโภชนาการของเรานะครับ ให้เป็นรูปแบบที่มีคาร์โบไฮเดรตที่ต่ำลง หรือว่า very low carbohydrate diet ซึ่งปัจจุบันนี้เราพบว่า net carbohydrate นะฮะ ควรจะ ในการที่เราจะเปลี่ยนนะครับ ไปเป็นรูปแบบอาหาร ketogenic diet ได้นั้น net carbohydrate ของของการกิน total ต่อวันนะฮะ จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ กรัม นั่นต้องบอกว่าเป็นรูปแบบของอาหารที่เป็น very low carbohydrate diet นั่นเองนะครับเวลาเรากินรูปแบบ keto diet ร่างกายของเราลดน้ำหนักได้อย่างไร เราสงสัยกันไหม โอเค ก็เกิดจากการที่เวลาที่เราลดนะครับ ปริมาณคาร์บลงนะฮะ ก็ร่างกายของเรานั้นก็จะมีการปรับลดเรื่องของระดับฮอร์โมนอินซูลินนะครับ ลดลงมาเนาะ อินซูลินก็จะต่ำลงนะฮะ เวลาที่ฮอร์โมนอินซูลินต่ำลง สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงก็คือร่างกายก็จะมีการ shift ระบบไปใช้พลังงานจากแหล่งไขมันมากขึ้นนะครับ ไขมันที่มีการสลายออกมานะ ก็จะได้ในรูปแบบของ ketone body ketone body ที่ร่างกายสามารถที่จะเอาไปใช้เป็น energy หรือเป็นพลังงานนะครับในให้ระบบต่างๆได้ ซึ่งตัวที่มีการเอาไปใช้ เป็น main energy หลักก็คือตัว ketone body ที่ชื่อว่า beta hydroxybutyrate นะครับ แล้วก็ตัว <coughs> acetoacetate นั่นเองนะครับ ซึ่งเซลล์ต่างๆในร่างกายใช้พลังงานคีโตนได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น เซลล์กล้ามเนื้อหัวใจ เซลล์สมอง เซลล์กล้ามเนื้อลายนะครับ ทำให้รูปแบบของ ketogenic diet นั้นทำให้เราสามารถที่จะลดน้ำหนักได้เยอะ แล้วก็ลดได้เร็ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะเหมาะกับรูปแบบการกินแบบ keto diet นะครับ แล้วก็การที่เราเปลี่ยนรูปแบบการลด carb มาเยอะๆในช่วงระยะเวลาสั้นๆ หลายๆคนก็จะมีเรื่องของอาการข้างเคียงต่างๆ ซึ่งคำแนะนำของหมอนะ keto diet นั้นสามารถทำได้ แต่เราควรจะมีผู้ที่ดูแลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณหมอที่ดูเกี่ยวข้องกับเรื่องของน้ำหนักนะครับ ของโภชนาการ การลดน้ำหนัก คอยดูแล แนะนำนะครับ ให้กับเราร่วมด้วย เพราะว่ารูปแบบการกินแบบ keto diet นั้นอาจจะจำเป็นจะต้องมีการจัดการเกี่ยวกับเรื่องของสารอาหารอื่นๆร่วมด้วยนั่นเองนะครับ เอาละ